สวัสดีครับผมตั้มนะครับจาก FaithThaiStory ดอท คอม ผมมาอยู่ที่วัดมงคลโคธาวาสจังหวัดสมุทรปราการนะครับหรือวัดหลวงพ่อปานนะครับ ตรงนี้เป็น วิหารเดิมนะครับที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงพ่อปาน ก็ติดไว้ว่าปีสองพันห้าร้อยสาม ก็ทรุดโทรมไปแล้วครับ ก็มีวิหารหลังใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ด้านนู้นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับตรงนี้เป็นวิหารหลวงพ่อปานนะครับ หลังใหม่นะฮะที่สร้างแทนหลังเดิมที่ทรุดโทรมไปเยอะ ขึ้นไปดูเลยครับตอนนี้ ครับตรงนี้เป็นภายในวิหารหลวงพ่อปานหลังใหม่ครับ ซึ่งสร้างแทนหลังเดิม จะมีภาพเขียนนะครับสวยงาม ก็จะมีรูปเหมือนหลวงพ่อปาน องค์นี้ครับ ประดิษฐานพุทธรูปพระประธาน ภาพเขียนก็เป็นเกี่ยวกับพระชาดกต่างๆครับ ของอดีตชาติของพระพุทธเจ้า แล้วก็มีรูปเหมือนนะครับอดีตเจ้าวาด วัดมงคลโคธาวาสครับ
คนเราเป็นลานรถนะเดี๋ยวเขาก็ทำบุญเยอะนะ